แต่มีบางที ร่างผีมันเข้า
เออ
ได้แล้ว
เราเงียบไว้ก่อน
แรงไม่เอาไม่เอา อย่าเอาผีผีดิ
เออว่ะมันดู ต้องเอาแค่ดุพอ
ถ้าพี่โซ่จะแบบว่าแต่งแล้วเชื่อดเฉือนกันอย่างนี้นะ
เปล่านี่แต่งน่ารักนะป้าแจ๋วนิสัยดีน่ารักมันมีก็หมีน่ารัก
น่ารักเหมือนหมี
ก็หมีน่ารักวะล่ะ
จ้าจ้า
ก็โอเคแต่ยาวผี
เออผีไม่บอก
ป้าแจ๋วนั้นก็ใจดี
น่ารักเหมือนหมี
แต่มีบางที่
แต่มีบางที
ต้องตีหัวเด็ก
ต้องตีหัวเด็ก ถ้าจะเขียวช้ำกันขนาดนี้ อย่าเป็นขาเลย
แต่มีบางทีที่ตีหัวเด็กมันเข้าไหม
เออได้เอาไป
แต่อย่าผีพอ
ป้าแจ๋วนั่นก็จะดีแต่มีบางที
ก็ตีหัวเด็ก
ป้าตีหัวเด็กแต่มีบางท
ไม่ใช่ไม่มีไม่อยู่
ี ป้าตีหัวเด็ก
ขอ
เพ
ไปให้เลย
ราะเด็กมันดื้อ
พอเด็กมันดื้อ
พอเด็กมันดื้อ
รีบเปิด
มันเอาแต่นอน ไม่ขยันซ้อม พอเด็กมันดื้อ พอเด็กมันดื้อมันเอาแต่นอน มันไม่ขยันซ้อม
ใครถ่ายตรงนี้พี่ไอ้หรอ
ใช่ จะมีใครซะอีกถ้าไม่ใช่พี่
ถ่ายแล้วนั่งแบบพับเพียบเรียบร้อยเลย
เออ
โอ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  มา พระเจ้าเข้ามาเล่นเลย
ถ้าพี่โซ่จะทำแบบนี้
ตอนโซโล่
อีกที
ป้าแจ๋วนั่นหุ่นดีจัง
โอ้ย
แถมยังฟิตปัง
ถ้าจะ
no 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 ป้าแจ๋ว นิสัยก็ด
ฮาว่ะพี่ป้อง
ี น่ารักเหมือนหมี โอ้โอโอ
ระแวงหลังเล็กน้อย
ป้าแจ๋ว นั่นก็ใจดี แต่มีบางท
เป็นวีรสตรี
ี
ฮะ
ป้าตีหัวเด็ก พอเด็กมันดื้อ มันเอาแต่นอน
อันนี้ว่าตัวเองใช่ไหม
ไม่ขยันซ้อม โอ้โอ้ no no ท่อนฮุกก่อนให้ท่อนฮุก
อย่า
ไม่หักลองดู
เขาลองเฉย
มา
หมดเลขแล้ว
ยาแป๊บ
เน้นไม่ได้อาบน้ำ
มา
เออพี่เนยไม่ได้อาบน้ำ
นี่พี่ไอ้กดแล้วมันมีอะไรอ่ะ
พี่ไอ้แต่งท่อนฮุกดิ
จะแต่งต่อได้ไงล่ะมันมีเมโลดี้เดียวเนี่ย
เออก็แต่งต่อท่อนฮุกว่าอะไรเนี่ย
ก็เล่นคอร์ดเดิมวนไปแต่เมโลดี้ก็เปลี่ยนขึ้นไป
แจ๋วนั้น
มีน่ารักเหมือนหมีด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมแต่งเพลงป้าแจ๋ว ป้าแจ๋ว นั้นหุ่นดีจัง แถมยังฟิตปัง No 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 ป้าแจ๋ว นิสัยก็ดี น่ารักเหมือนหมี
เลวร้าย
โอ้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  ป้าแจ๋ว นั้นก็ใจดี แต่มีบางที ป้าตีหัวเด็ก เพราะเด็กมันดื้อเอ้ยเพราะเด็กมันดื้อ มันเอาแต่นอน
ว่าตัวเองนะ
มันไม่ขยันซ้อม โอ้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 
นู่นน่ะ
เอาบิดขึ้นบิดก่อน
นี่ขึ้น
ขึ้นบิดแล้ววันนี้
นะวันนี้ดิ
แล้ววันนี้ แล้ววันนี้ โอ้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 
มันกีฬาใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ป้าแจ๋ว
ไม่มา
มาดู ซ้อม
ไหนเล่นด้วย
ป้า วันนี้ ป้าแจ๋วเข้ามา ในบ้าน AF
ไม่มีความ
ของกองไหนวะเนี่ยเกี๊ยว
มีความเข้าเลย
เกี๊ยวกุ้ง
อ่ะได้อยู่ แจ๋ว
ได้อยู่ว่าพูดมาได้
ไม่กินไส้กรอก
มา
ป้าแจ๋ว ชอบกินเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งป้าแจ๋วชอบกิน
ไม่ใช่มันคล้องไหน
ป้าแจ๋ว นั้นชอบแซวเด็ก
เจ้าเด็ก
เฉพาะ
มันคิดไม่ออกแล้วอ่ะปวดหัว
ได้แค่บลูเบอร์รี่ได้แค่บลูเบอร์รี่กับเชอร์เบต
พี่ซานเอาเสื้อมาไหน
ยามาคอ
บายบายบายต่อนะคู่เรา
ป่าแจ๋ว
เล่นด้วย
เอามานี่ออกเป็นคู่นะโซ่เล่นด้วยนะ
ดีดดิ้งขนาดนี้ก็กินนมไปเถอะ
ดีจัง
ถ้าจะดีดดิ้งขนาดนี้
ด้วยอ่ะ
เท่าไหร่แล้วนะไป
4-2
4-2
4-2
4-2 แมทป้า โอ้ยป้าแล้วป้าลงมดจะตก ตีป้าจะตกโอ้ยเต็งเลย
4-3
ป้า ไม่เป็นไรป้าซูซีอยู่เท่าไหร่
4 เท่า 4 เท่า
โอ้โอ
ไม่ได้ไม่ออกมันก็โอโออย่างเดียวอ่ะ
โอ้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 
ป่าแจ้ว
เร็วๆ สิครับป้าแจ๋ว
โอ้
สวัสดี
<laughs>
ร้องเพลงอะไร
ผมแต่งให้ป้าแจ๋วครับ
จริงเหรอ
จริง
เพลงอะไรพี่ได้ยินป่าแจ๋วอะไรอยู่เนี้ย
เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
ฮะตะกร้าน่ารักมาปิกนิกกันเล่นๆเอ้าก็พรุ่งนี้แบบว่าจะไปอะไรนะจะไปเล่นคอนเสิร์ตก็วันนี้ก็ปิกนิกเล่นๆนิดหน่อย
เทคนิค
ขอบคุณครับ
มันไปไกล
ผมแต่งเพลงให้ป้าแจ๋วเลยมี4คอร์ดครับ
อะไรนะ
ป้าแจ๋ว
อะไรอ่ะ โรย
นั่นหุ่นดีจัง
อุ้ย
นั่นอะไรนะแถมยังฟิต
นั่นหุ่นดีจัง
ปัง แถมยังฟิตปัง
ฟัง
no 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 no
โน โนโนนี่คือโบไว้เหรอ
แล้ว นิสัยก็ดี เฮ้ยเพียอะไรป้าแจ๋วมาป้าแจ๋ว นิสัยก็ดี น่ารักเหมือนหมี พอแล้วครับ
พอแล้วรอ ยังไงล่ะป่าแจ๋ว
นี่เนื้อเพลงครับ ผมแต่งฟรีคอร์ดผมขอเขาออกอัลบั้ม
นั้นหุ่นดีจังดีตรงไหนอะมันอ้วนแล้วอะ
มันฟิตปังนะครับ
No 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 ป้าแจ๋วที่ไหนก็ดีน่ารักเหมือนหมี แล้วป้าตอนนั้นก็ใจดีแต่มีบางที
ชอบตีหัวเด็กครับ
ชอบตีหัวเด็ก อะไร อะไร ชอบตีหัวเด็กเนี่ยเหรออะไร
พอเด็กมันดื้อมันเอาแต่นอน
เด้อมันเอาแต่นอนทำไม
มันไม่ขยันซ้อมโอ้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 อะไรวะ
นี่เดี๋ยวจะให้ร้องเพลงที่แต่งกันไว้ต่างหากเมื่อคืนเนี่ยเห็นดึกๆกันร้องอะไรกันน่ะ
อุ้ย
ไหมอะไร
เออจริงจะฟังซะหน่อย
ผมแต่งเนี่ยผมก็แต่งอ่ะ
อะไรนะพี่ก้องนำเสนออย่างเงี้ยเหรอ
มีเวอร์ชันผู้หญิงกับผู้ชาย
ไม่อย่าป้าอย่ามา
<laughs> แล้วเป็นยังไงสรุปแล้ววันนี้ทั้งวัน